สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดู การเตรียมตู้สำหรับส่งลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้อบข้าวนะคะ ขนาด 1.3 ตันนะคะ เป็นของลูกค้านครศรีธรรมราช ตัวนี้จะเป็นชุด control ไทยนะคะ ที่ทางร้านแปลงให้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องนี้นะคะ ชุด control ก็ สามารถทำงานได้นะคะ ซึ่งตัวกรณีที่เราแปลงชุด control เป็นชุด control ไทยเนี่ยต่างจากของญี่ปุ่นยังไง เราเพียงแค่ต้องวัดความชื้นของข้าวเอามาวัดข้างนอก โดยที่ไม่ได้วัดเสร็จในระบบภายในตู้แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายขนาดหลายตันให้เลือกอยู่ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะดูราคาพิเศษให้เนาะ อันนี้เป็นสินค้าเตรียมส่งนะคะสำหรับ ตู้อบแปลงชุด control ไทยของลูกค้านครศรีธรรมราชค่ะ